น้องต้นข้าวขึ้นเวทีเมื่อคืนใช่ไหม นี่ที่นครปฐม น้องก็จะขึ้นไปอยู่บนเวทีเลย จะไม่ร้องหลังเวทีเหมือนทุกครั้งหรอ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูนะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศ นะครับ เมื่อคืนใครดูน้องต้นข้าวบ้าง นี่ฮะ เขาก็พยายามมีบางคนบอกว่าน้องพยายามปรับตัวเหมือนกับแบบแก้ไขที่มันมีเม้นขยะ เรื่องแซะที่นางร้องรถตู้ลงมาใช่ไหมแล้วก็มีนักร้องแก้มหมีจ้าเดี๋ยวทำคลิปไปแล้วทุกคนแต่ลงไปก่อนเมื่อกี้7 นาทีพอดีมันตัดไปเมมมันเต็มแล้วก็ภาพมันอาจจะแบบ งงงเบอร์เบอร์ไงเพราะว่าเราใช้ข้อความที่เขาเม้นด่าอีนักร้องแก้มหมีอะนะครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นว่าจะมาลงให้ดูเยอะๆหน่อยวันนั้นลงไปนิดเดียวเองทุกคนนะครับเอาเป็นว่าอ๋อเมื่อกี้มีบางคลิปที่ลงไปเมื่อกี้คลิป2คลิปลงไปก่อนเรียกน้ำย่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอถ่ายแล้วมันตัดไปเมมเต็มอ่ะทุกคนเราก็ไม่อยากที่จะถ่ายใหม่เสียดายไงเพราะตั้ง5 6 7 นาทีแล้วอ่ะก็อยากจะลงไปก่อนเดี๋ยวก็จะถ่ายใหม่นะฝากรอติดตาม EP ต่อไปแล้วกันจะได้แบบว่า เห็นเม้นที่ สั่งสอนตักเตือนนักร้องแก้มหมีที่ออกมาล้อเลียนอ่ะเลียนแบบน้องต้นข้าวทุกคน นะเลียนแบบน้องต้นข้าวร้องลงจากรถตู้แล้วก็มันยังจะมาเม้นอีกนะทำเป็นโพสต์บอกว่าเนี่ย อย่ามาเอาอย่างผมนะเนี่ยผมลงไปเนี่ยนักทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องเหมือนกับแบบมึงทัวร์ลงแล้วไงแล้วมึงก็มาบ่นว่า เดี๋ยวไม่ต้องไปเลียนแบบมึงเดี๋ยวจะโดนเหมือนมึงอะไรเงี้ยมึงอะไปเลียนแบบน้องต้นข้าวเขา โอ้โหน่ารังเกียจมากนี่ถ้ากูไม่เห็นนะกูไม่เล่นโซเชียลกูจะไม่รู้เลยว่านิสัยมึงเป็นยังไงน่ารังเกียจมากน้องเอ๋ยปรับปรุงตัวนะ ที่เขาพูดเขาด่ามึงอ่ะเขาไม่ชอบมึงแล้วเขาก็อยากให้มึงปรับปรุงตัวอย่าไปแซะผู้หญิงนักร้องรุ่นน้องอย่างน้องต้นข้าวนะแต่งเพลงไปเอาเวลาไปแต่งเพลงสร้างสรรค์ไหนบอกว่าแต่งเพลงทำมุ้งธรรมะให้วัดนู่นวัดนี่ไง นิสัยส่วนตัวก็ทำไมไม่เห็นใกล้วัดเลยอ่ะ เป็นคนดีไม่ใช่หรอ ว้ายดูดิตำลึงทุกคน โอ้ยตำลึงสวยเนาะวิวตรงนี้สวยมากทุกคนดูสิ เลิศมาก และเมื่อวานทุกคนก็มีคลิปพี่ที่เป็นเพจของใครอ่ะที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงอ่ะผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วก็ชื่นชมน้องต้นข้าวมากร้องเพลงอะไรนะ ไม้ขันหมากซึ่งน้องเมื่อก่อนจำได้ไหมสมัยน้องต้นข้าวเข้าวงการใหม่ๆอ่ะยังไม่ดังเท่าตอนนี้นะไปออกชวนเพลงชิงทุนแล้วยังไม่มีคอนเสิร์ตมากมายเราก็คิดในใจว่าน้องต้นข้าวเขาจะร้องเพลงไม้ขันหมากพี่พึ่งได้ไหมจะร้องเพลงแบบเอื้อนๆแบบเนี้ยนะครับปรากฏว่าไงรู้ไหมนางมาเลยฮะหลังจากนั้นไม่นานนางก็ร้องเพลงไม้ขันหมากเพลงแหล่ในงานวัดอ่ะกลายเป็นว่าโอ้โหครบเครื่องเราก็เลยหมดห่วงเลยตั้งแต่วันนั้นจริงๆนะทุกคนตอนแรกไม่รู้เลยว่าน้องต้นข้าวจะร้องเพลงแนวแบบเอื้อนๆเอ่ยๆแหล่ๆแบบทศพลหิมพานต์อะไรประมาณอย่างนั้นนะเห็นไหม แต่เราไม่ไปเปรียบเทียบกับลูกสาวทศพลนะ เขาก็เสียงดีทุกคนเขาก็เสียงดีนะ แต่ก็แบบว่าไม่มีเวลาออกงานเยอะเหมือนกับน้องต้นข้าวไงเข้าใจไหมที่งานวัดทับกระดานคราวที่แล้วอะ เราก็ไปเกือบจะมีเรื่องกับไอ้หลังเวทีอะเราไปถามว่าน้องผักบุ้งอะใช่ลูกสาวของ <coughs> พี่ทศพลหิมพานต์ไหมและไอ้คนที่มันอ่ะมันหน้ามันคล้ายๆกับสังทองสีใสหรือไงประมาณเนี้ยมันก็โมโหไงเราไปถามมันก็แบบเราก็เลยนึกในใจเฮ้ยทำไมทีมงานหลังเวทีของงานพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยทำไมมีนิสัยเหมือนก้าวร้าวถามดีๆทำไมไม่ตอบทำไมต้องมีอารมณ์หงุดหงิดนึกออกไหมเพราะเราไม่รู้จริงๆไงทำไมเขาหน้าตาเขาเหมือนสังทองสีใสแต่ทำไมใจเขาดูเหมือนนักเลงเราก็มาตอนนั้นเราก็น้อยใจเนาะเกือบจะมีเรื่องจนเราต้องเดินออกมาเขาวางมวยจะโทมันตามมาจ้ะน่ากลัวมากน่ากลัวคือแบบพูดแล้วยังขนหัวลุกปีนั้นเป็นปีที่น้องต้นข้าวไปทุกคนเราไม่รู้จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าเพราะว่ามีพระองค์หนึ่งในวัดนั่นแหละบอกว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะ เขาจะไปงานพุ่มพวงเขาจะไปงานพุ่มพวงทุกปีไงพระกลุ่มนี้สังเกตดูเวลาไปงานพุ่มพวงจะมีพระจากวัดต่างๆมาเพราะก็จะทำบุญวันที่13วันพระใหญ่ใช่ไหม วันที่พุ่มพวงไม่ใช่วันพระใหญ่วันที่พุ่มพวงจากชีวิตไป จากโลกเนี่ยก็คือวันที่13ทุกคนพระเพราะเขาจะทำบุญใหญ่เลี้ยงพระกันพระก็จะมารับซองรับอะไรกันประมาณนี้เลยที่จะพูดกันตรงๆอะนะฮะเขาก็มานอนมากินอยู่ในวัดนั่นแหละแล้วเราก็แบบว่าไปเจอพระที่แบบนั่งดูคอนเสิร์ต ทุกคืนเพราะเราจะเคลียร์งานไปทุกคืนเพื่อจะไปงานทับกระดานแต่เราไม่คิดว่าจะไปเจอน้องต้นข้าวในปีที่แล้วปกติเราไปทุกปีจ้าไปก่อนน้องต้นข้าวอีกนะจ๊ะ ฉันถึงบอกว่า วัดทับกระดานกับอาจารย์ไฮโซเนี่ยไปทุกปีจ้ะไปตั้งแต่วันที่9 10 11 12 13 14 15 16 17เลยรวมถึงวันสุดท้าย ก็พระก็บอกว่าให้ถ่ายรูปน้องผักบุ้งให้หน่อยนะเราบอกผักบุ้งใครก็บอกลูกของพี่ทศพลหิมพานต์นักแหล่นั่นแหละ เราก็บอกได้แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า คืนนั้นรู้สึกจะผิดคิวหรืออะไรแล้วก็ไปถามข้างหลังงานไงมันเขียนบนกระดานไว้บอร์ดไงว่าใครจะร้องแล้วมันเขียนว่าผักบุ้งขึ้นคนที่เท่าไหร่เราก็ไปถามเนี่ยฮะ หน้าตาที่แบบจะวางมวยถามดีๆถามเพราะด้วยนะถามสุภาพด้วยแต่ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมเราก็แบบแต่ไม่ใส่ใจหลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ได้มีวางมวยไม่ได้อะไรไม่ได้ไปตอบโต้คือคนเราอะถ้าเกิด รีบเจอคนแบบนั้นต้องรีบออกมาอย่าไปทะเลาะค่ะอย่าไปแลกเข้าใจไหม แต่เป็นเล่าประสบการณ์ให้ฟังให้ระวังว่าหลังงานกับหน้างานบางทีมันไม่เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆน้องต้นข้าวไปนะปีนี้13มิถุนายนน้องต้นข้าวน่าจะไปอีกเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ